แล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะที่จ๋าอยากแนะนำนั่นก็คือ Quick Share ค่ะ Quick Share ค่ะ มีประโยชน์ยังไงก็คือตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้สามารถแชร์ไฟล์ได้รวดเร็วขึ้นค่ะ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ เราสามารถแชร์ไฟล์จากโทรศัพท์มือถือไปยังแท็บเล็ตหรือว่าไปยัง PC ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถ แชร์ไปหลายๆโฟลเดอร์พร้อมๆกันได้เลย ตัวนี้ค่ะมีประโยชน์มากเลยสำหรับใครที่อยากจะประชุมหรือว่าทำกิจกรรมกลุ่มอะค่ะ เราจะสามารถได้รับรู้ไฟล์นั้นนะคะไปพร้อมๆกันแล้วก็รวดเร็วมากเลย
มาลองทำ Quick Share ไปพร้อมๆกันนะคะ ในตัวอย่างอะค่ะจ๋าจะใช้มือถือ 2 เครื่องนะคะ ก็คือเป็น Flip 4 แล้วก็ Note 20 Ultra นะคะ อันดับแรกจ๋าก็จะเลือกรูปที่จ๋าต้องการค่ะ แล้วก็กดไปที่แชร์ จะมีไอคอน Quick Share ขึ้นมา ค่ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ จะเหมือนบลูทูธเลยก็คือชื่อที่มีการเปิด Quick Share ไว้อะค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาที่มือถือของเราค่ะ ไอตัว Note 20 Ultra ค่ะ ตอนนี้จ๋ายังไม่ได้เปิด Quick Share ก็เราก็แค่มาทำการเปิด ค่ะ ลากแผงด่วนลงมาค่ะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Quick Share จากนั้นให้เรากดยอมรับทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เท่านี้เองชื่อของ Note 20 Ultra ค่ะ ก็จะเด้งไปหาตัว Flip 4 แล้ว พอเราเจอชื่อปุ๊บ เราก็แค่กดจิ้มชื่อนั้นเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปกดยอมรับใน Note 20 Ultra ค่ะ เท่านี้รูปที่เราต้องการจะส่งอะค่ะ มันก็จะส่งไปทั้งหมดให้กับ Note 20 Ultra เลย เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันมาอย่างรวดเร็วมากๆเลย แล้วก็สังเกตไหมคะว่าจ๋าไม่ได้มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ไว้ทั้ง2เครื่องค่ะ ซึ่ง Quick Share สามารถทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆเลย เป็นการถ่ายโอนข้อมูลที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะ